สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ครับ ว่าในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2566 นี้ คนเกิดวันเสาร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันเสาร์นั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ และตอนนี้ที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง ก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับ 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2566 เปิดไพ่ขึ้นมาครับไพ่เดอะซันไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ และต้องบอกว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วยนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย คนเกิดวันเสาร์จะมีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงสิ่งที่หวังไว้ สิ่งที่ตั้งใจไว้จะมาถึงความสำเร็จที่ตั้งใจไว้หรือว่าความสำเร็จที่เรานั้นเคยตั้งตารอคอย ก็จะเป็นจริงได้ อะไรที่เคยหวังไว้อะไรที่เคยตั้งใจไว้ ก็จะเป็นไปตามนั้นได้ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้ไพ่เดอะซันยังจะพูดถึงการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาบางคนมีเกณฑ์ได้รับข้อเสนอดีๆในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับโอกาสใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญ การได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันเสาร์นั่นเอง ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ไพ่สามถ้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่เรานั้นได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าจาก คนในที่ทำงานมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าคนภายใต้นะครับเรียกได้ว่าต่างให้การยอมรับในความสามารถนะครับหรือว่านะครับยอมรับในศักยภาพของเรานะครับและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนเราเป็นอย่างดีในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้นะครับไพ่สามเหรียญจะพูดถึงการได้รับความช่วยเหลือได้รับการร่วมมือร่วมใจจากผู้คนรอบข้างทำอะไรในช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์จึงทำออกมาได้ดีนะครับทำอะไรแล้วสำเร็จได้ไม่ยากเย็นนักนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆใครที่กำลังตั้งใจนะครับจะหารายได้เสริมหรือว่าอยากจะมีอาชีพเสริมนะครับมีอาชีพเพิ่มเติมนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ก็มีเกณฑ์จะพบเจอกับช่องทางมีเกณฑ์จะพบเจอกับโอกาสนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ไพ่3ถ้วยไพ่ใบนี้นะครับนอกเหนือจากจะพูดถึงความสำเร็จที่รอคอยความสำเร็จที่ได้ตั้งใจไว้แล้วยังจะพูดถึงการที่เรานั้นจะมีโอกาสดีๆในเรื่องงานผ่านการไปพบปะผู้คนพบเจอผู้คนไม่ว่าจะเป็นการไปปาร์ตี้พบเจอเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าไปประชุมงานนะครับไปเจรจาธุรกิจมีเกณฑ์ที่จะ พบกับโอกาสดีๆพวกเขาเหล่านี้จะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ในแต่ละวันที่ลืมตาขึ้นมาเมื่อหายใจเอาอากาศเข้าไปก็อย่าลืมไขว่คว้าโอกาสที่เข้ามาด้วยนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับอาชีพที่ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ได้แก่อาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานท่องเที่ยวนะครับหรือว่างานบริการต่างๆอาชีพร้านอาหารนะครับร้านกาแฟร้านคาเฟ่ต่างๆช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นจะขายดิบขายดีเป็นพิเศษครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้ใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานตั้งใจจะย้ายงานมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนงานได้ไปเจองานที่ชอบได้ไปเจองานที่ใช่ใครที่ตั้งใจจะย้ายงานในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่จะย้ายหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา อาจจะตกงานมานาน รองานอยู่ สมัครงานไว้หางานอยู่ แล้วยังไม่ได้งานสักที 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2566 นี้ หากคุณมุ่งมั่นตั้งใจสมัครงาน คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับ ส่วนใครที่นะครับอยากจะไปทำงานต่างประเทศนะครับ หรือว่าอยากจะไปเรียนต่อยังต่างประเทศนะครับ 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2566 นี้คำทำนายขึ้นมาว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ไปนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ เอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ใครที่ตั้งใจจะเปลี่ยนงานขอให้ได้เปลี่ยนงาน ใครที่ตั้งใจนะครับ จะไปเรียนต่อไปทำงานต่อต่างประเทศก็ขอให้ได้ไปสมดังความตั้งใจนะครับ ใครที่อยากจะพบกับความสำเร็จ ที่ตามหาก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานให้เต็มที่นะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงเอาใจช่วยแหละครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์ 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้ ต้องบอกว่าคนเกิดวันเสาร์กับไพ่เดอะซัน ไพ่ใบนี้จะพูดถึงข่าวดีที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ นั่นหมายความว่านอกเหนือจากเรื่องงานจะดีแล้ว เรื่องเงินก็จะมีข่าวดีด้วยคนเกิดวันเสาร์ เงินที่รอคอย เงินที่หวังไว้ว่าจะได้ก็มีเกณฑ์จะได้นะครับ รวมถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินด้วย ใครที่กำลังมองหารายได้เสริม รายได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่ มีเกณฑ์จะพบเจอกับช่องทาง มีเกณฑ์จะพบเจอกับโอกาสนะครับ เรียกได้ว่าคนเกิดวันเสาร์ในช่วงนี้ ยิ่งขยัน ยิ่งรวย ยิ่งขยัน ยิ่งมีเงิน ยิ่งทำยิ่งได้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ไพ่ใบนี้ ยังจะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันเสาร์ที่มีเกณฑ์จะมีรายได้เพิ่ม มีรายได้เสริมนะครับ มีรายได้ เพิ่มเติมมาจากช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อน มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันเสาร์โดยเฉพาะรายได้ที่มาจากความรู้ความสามารถศักยภาพของตัวคนเกิดวันเสาร์นำพามาให้ หรือว่ารายได้ที่มาจากพรสวรรค์ของคนเกิดวันเสาร์นำพามาให้นั่นเองไพ่ The Hierophant ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้ความรู้ที่มีในการหาเงินนะครับในการหาเงินเพิ่มเติมนอกเหนือจากนะครับงานประจำหรือว่ารายได้ประจำที่มีอยู่นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่3ถ้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวคนเกิดวันเสาร์จะมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่ติดขัดไม่ขัดสนนะครับแต่ในขณะเดียวกันให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายบางอย่างที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายที่มาจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนในครอบครัวเป็นเหตุหรือว่านำพามาให้รวมถึงรายจ่ายที่มาจากการที่เรานั้นไปพบปะเพื่อนฝูงไปงานปาร์ตี้ในช่วงนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับตัวคนเกิดวันเสาร์ด้วยเช่นกันนะครับการเงินในช่วงนี้มีเงินเข้ามามักจะเก็บเงินกับตัวได้ไม่ค่อยดีนักนะครับมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้เงินนั้นไหลออกไปนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงโชคลาภถือว่าโดดเด่นครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่เดอะซันไพ่ใบนี้จะพูดถึงความโชคดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับหากเสี่ยงโชคมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับคนเกิดวันเสาร์โชคลาภจะมาจากทางไหนต้องบอกว่าไพ่ The Hierophant จะพูดถึงโชคลาภจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้บูชานำพามาให้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับแต่ขอให้คนเกิดวันเสาร์นั้นพึงระลึกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าแม้ดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์จะเปิดออกกว้างต้อนรับโชคลาภที่กำลังจะมาถึงแล้วแต่ปัจจัยสำคัญนั่นก็คือบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำมาหรือว่าได้สะสมมานั่นเองเพราะฉะนั้นหากใครรู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญก็อย่าลืมหมั่นรีบสร้างบุญสร้างกุศลกันทุกคนนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับและที่สำคัญนะครับให้คนเกิดวันเสาร์นั้นระวังในเรื่องของมิจฉาชีพที่จะมาในรูปแบบต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายกล่องสุ่มที่เป็นมิจฉาชีพแฝงตัวมาพ่อค้าแม่ค้าดีๆก็มีมิจฉาชีพที่ปลอมแปลงเพจของพ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้นนะครับแล้วนะครับล่อหลอกเงินของเราไปก็มีเยอะเพราะฉะนั้น คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังนะครับรวมถึงลิงก์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาหน้าจอมือถือของเรานะครับข้อความบางข้อความอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่ปลอมมาเพราะฉะนั้นก็อย่ากดลิงก์มั่วซั่วไม่ได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ไม่อย่างนั้นอาจสูญเงินในบัญชีได้รวมถึงใครที่ทำงานออนไลน์นะครับโดยเฉพาะใครที่มีคนแก่ในบ้านนะครับหรือว่ามีผู้สูงอายุในบ้านนะครับแล้วพวกเขาเหล่านี้บางทีก็อยากจะหางานหรือว่าหาอะไรทำนะครับเป็นรายได้เสริมนะครับหรือว่าทำเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกว่ามีคุณค่าก็เลยไปสมัครทำงานออนไลน์แล้วก็โดนไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้หลอกให้โอนเงินไปก่อนไปเปิดบัญชีบ้างละไปโอนเงินไปก่อนบ้างละบางคนสูญเงินไปเป็นแสนก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ใครที่เคยเจอลักษณะแบบนี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับจะได้แบ่งปันประสบการณ์เตือนนะครับ ชาวนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงทั้งหลายหรือว่าเรียกได้ว่าลูกดวงทั้งหลายให้ได้ระวังกันนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเตือนกันไว้ประมาณนี้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2566 นี้ดวงความรัก ของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์ถือว่าสดใสเลยทีเดียวนะครับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหามีความไม่เข้าใจกับคนรักหรือว่าทะเลาะกันมีเรื่องขัดแย้งกันนะครับในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้ไพ่ The Star ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความหวังครับการที่จะกลับมาคืนดีกันได้กลับมาหันหน้าพูดคุยเคลียร์ใจกันได้ปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไขได้รับการสะสางนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้น จะมีความสบายใจมากขึ้นนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรที่เคยทุกข์ใจจะจางหายไปนี่จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้นมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เมื่อมีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นั้นจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีรวมถึงความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปในเชิงลึกมากขึ้นบางคนมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนสถานะจากคนคุยคุยจากคนคบหากลายเป็นไปใช้คำว่าคนรักกลายเป็นไปใช้คำว่าแฟนได้ใครที่ตั้งใจจะพาคนที่คบหาดูใจอยู่ไปเจอครอบครัวไพ่10เหรียญใบนี้จะพูดถึงการที่ครอบครัวของคุณนั้นจะให้การต้อนรับนะครับแฟนของคุณหรือว่าคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่เป็นอย่างดีนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาแล้วช่วยสนับสนุนความสัมพันธ์ให้พัฒนาไปในทางบวกนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่หวานชื่นนะครับของคนเกิดวันเสาร์กับคนรักก็ว่าได้ใครที่เคยทะเลาะกันหรือมีปัญหาผิดใจกันมีเรื่องขัดแย้งกันหรือว่าคนรักไม่คุยด้วยในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะมีโอกาสหรือว่ามีจังหวะที่สามารถที่จะกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้หรือว่าง้อได้นะครับคืนดีกันได้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับส่วนคนเกิดวันเสาร์ที่ยังโสดอยู่นะครับต้องบอกว่า 11 จนถึง 20 พฤษภาคมนี้จะโสดได้อีกไม่นานแล้วนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ชอบเจอคนที่ใช่เจอคนที่ใจนั้นตามหาดวงชะตาความรักเปิดออกกว้างนะครับต้อนรับใครบางคนที่จะเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณนะครับเขาเหล่านั้นนะครับหรือว่าใครคนนั้นอาจจะมาจากการแนะนำของคนในครอบครัวหรือว่าอาจจะเจอกันผ่านการทำงานผ่านการติดต่องานหรือว่าเจอผ่านโซเชียลมีเดียก็เป็นได้เช่นกันคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 11 จนถึง 20 พฤษภาคม 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ความรักดีๆ ก็ขอให้ใช้ความรัก นี้เป็นพลังในการที่จะพาตัวเองทำสิ่งดีๆต่อไปนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงเอาใจช่วยนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้คนเกิดวันเสาร์นั้น พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ และใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับคำทำนายในวันนี้ก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995